เฮ้ย ทุกคน ตะกี้มีเสียงอันนี้ ตะกี้เสียงอันนี้ดัง ถ้าจะเป๋นก๋านมาหื้อโจค หื้อลาภ หื้อปอนเฮานะ สวัสดีครับทุกคนครับ และต๋อนนี้ติ๊กอยู่ตี้วัดไม้ฮุงไหลนะครับ อยู่ตี้ตำบลเปียงหลวง อำเภอเวียงแหง จังหวัดเจียงใหม่ วัดนี้หยังต้องจื้อไม้ฮุงไหล เดี๋ยวนี้ติ๊กจะเล่าหื้อฟังนะครับ จะปาลงไปตังลุ่ม และนี่ก็คือขั้นไดในก๋านตี้จะลงไปตรงปู๊น อันปู๊นคือไม้ฮุงไหล โอ้โห นะครับทุกคน ความจริงวันนี้ก็ปาอี่แม่มาแอ่วนะครับ แม่แล้วก็ป้านะครับ อยู่บนปู๊น ปู๊น ปู๊น ปู๊นนะครับ <laughs> บ่ว่าจะลงมาไหวก่อเนาะ เดี๋ยวติ๊กจะปาทุกคนนะครับ ลงไปผ่อตังลุ่มนะครับ ว่ามันเป๋นจาใดเนาะ ก็ได้ตึงขวดน้ำมาตวยนะครับ เพราะว่าเปิ้นบอกว่ามีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะ แล้วก็อันตี้ไม้ฮุงไหลตรงเนี้ยนะครับ สามารถมาขอโชคลาภได้ตวยเน่อ เริ่มอิดละ เริ่มอิดละ ผ่ออี่แม่ก่อน มีไหน <laughs> ยังมาบ่เถิง <laughs> นี่ อันนี้คือมันเป๋นบันไดนาคลงมาเนาะ นี่นะครับเนาะ เตียวไปต่อครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือเป๋นเส้นตางตี้จะไปตี้ไม้ฮุงไหลนะครับ มีหลายจื้อเนาะ มีต้นฮุงพญานาคตวย มีไม้ฮุงไหลตวยนะครับ ต๋ามหมู่นี้ก็คือเป๋นสวนของจาวบ้านนะครับ เป๋นสวนข้าวโพด เป๋นไร่ข้าวโพดเนาะ ก็บ่ได้รออี่แม่เลย <laughs> บ่ได้รอแม่กับป้าเลยนะครับ ก็บอกว่ามาก่อนเลย มาก่อนเลย บ่ต้องรอ อยู่ไหนล่ะ <laughs> มา ยังอยู่บนปู๊นอยู่ <laughs> โอ้ นะครับเนาะ อันนี้ก็เป๋นพระพุทธรูป นี่ ไม้เอย ฟากเอยนะฮะ มอดกิ๋นหมดละ <laughs> สี ถ้าจะขึ้นไปได้อันตราย เดี๋ยว เอา แล้วจะไปตางไหนอะ <laughs> ตางนี้ก็ไปบ่ได้เด้อ เป๋นน้ำแจ๊ะแจ๊ะ ขึ้นได้อยู่ก่ะ <laughs> ขึ้นได้อยู่ ขึ้นได้อยู่ อุ้ย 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 เสียงมันก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บเฮ้ย <laughs> อันตราย นี่ฮะ และอันนี้ก็คือไม้ฮุงไหล หรือต้นฮุงพญานาค มีประวัติความเป๋นมา แต่ก่อนเนี่ยต้นนี้บ่ได้อยู่ตั๊ดนี่นะครับ บ่ได้อยู่ตรงนี้เนาะ แต่ก่อนน่ะอยู่บนปู๊น แล้วก็ไหลลงมา อยู่บนปู๊นนะครับ ไหลมาจากตรงบนปั๊ว ก็จะไหลมา ไหลมาต๋ามฮ่อมดอยนะครับ แล้วก็มา ตอนกำแรกอะ เปิ้นบอกว่ามันบ่ได้มา ต้นฮุงอันเนี้ยบ่ได้มาหยุดอยู่ตรงนี้นะครับ ไหลไปเถิงตังลุ่มปู๊นนะ ไหลไปปู๊นวันนึ่ง และแหมวัน ปรากฏว่าไหลปิ๊ก ย้อนปิ๊กมาอยู่ตั๊ดนี่อี้นะ อันนี้ก็เป๋นตี้จาวบ้านเล่าหื้อฟังเนาะ สาธุ ก็มีศาลเนาะ มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ แต่เฮาก็บ่ฮู้ว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงไหน ก๊านเอาขวดน้ำ <laughs> ก๊านเอาขวดน้ำในรถมาตวย นี่นะครับ ก็ไปบ่ได้ เฮ้ย ทุกคน ตะกี้มีเสียงอันนี้ ถ้าจะเป๋นก๋านมาหื้อโจค หื้อลาภ หื้อปอนเฮานะ สาธุนะครับ สาธุนะ ตะกี้อยู่ๆ ลมก็ปั๊ดอันของนี่เนาะ โดนเสาดังปึ้งอี้นะ บรรยากาศตี้นี่ก็คือร่มรื่นเนาะ ร่มรื่น เพราะว่ามีน้ำไหลนะครับ มานี่มาฟังเสียงน้ำไหลมาอย่างนี้นะครับ ก็บรรยากาศดีเงียบสงบ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ส่องขึ้นไปหันวัดตังบนเนาะ อยู่บนปู๊น ตี้เฮาลงมาตะกี้ อันนั้นคือวัดไม้ฮุงไหล ดังไหมเมาะ นี่ บ่ตี๋ <laughs> มาถ่ายแล้วบ่ตี๋ อยู่ๆ แล้วก็ดังตึ้งๆ นี่ แต่ก่อนนะครับ แต่ก่อนนี่ยังบ่มีวัดเนาะ มีอันนี้ก่อน ต้นไม้ไม้ฮุงไหลเนี่ย เหตุการณ์อันนี้นะครับ เกิดขึ้นเมื่อประมาณปี๋ 2543 ต๋อนนั้นไอ้ติ๊กก่ำลังอยู่ น่าจะอยู่ประถมเนาะ ประถม น่าจะอยู่ ป.6 ป.5 ป.6 ประถมอะ บ่แน่ใจ๋ ไอ้ติ๊กเป๋นคนเวียงแหงนะครับ สมัยแต่ก่อนนะ ต๋อนตี้เกิดปรากฏการณ์ต้นฮุง ไม้ฮุงไหลลงมาเนี่ย ติ๊กก็เกยมาผ่อนะครับ ซ้อนรถเครื่องป้ออี่แม่มาผ่อเหมือนกั๋น แต่ต๋อนนั้นคือละอ่อนขนาดก็คือจ๋ำบ่ได้แล้วว่ามันเป๋นจาใด แต่ตี้จ๋ำได้ก็คือนะครับ โอ้ เป๋นฮอยต้นฮุงตี้ไหลลงมาเนี่ยนะฮะ จากตังบนปู๊นเนาะ มันก็จะเป๋นฮอยไหลลงมาคดเคี้ยวลงมา เป๋นฮอยเหมือนฮอยรถไถ สมัยแต่ก่อนนี่คนมาไหว้ ต๋อนตี้เกิดเหตุการณ์ใหม่ๆ เนี่ยนะครับ คนมาไหว้จากทั่วสารทิศมาผ่อมาไหว้ แล้วก็บางคนก็อันเด็ดเอาใบต้นฮุงเนี่ยนะครับ <laughs> เด็ดเอาใบปิ๊กบ้านไป จ๋นเปิ้นมีประกาศห้ามว่าห้ามเด็ดใบปิ๊กบ้านอี้นะ ต้นฮุงเนี่ยบ่แน่ใจ๋ มัน กำไทยมันคือต้นอะหยัง ต้นไทรกะ หรือว่าก็คือต้นฮุง กำไทยเปิ้นก็ฮ้องว่าต้นลุง ต้นรุง ต้นฮุงเนี่ยกะ บ่แน่ใจ๋นะครับ อันนี้เนาะ นี่นะฮะ ใบก็จะมีจี้ สาเหตุตี้เปิ้นฮ้องว่าเป๋นไม้ฮุงไหล หรือว่าต้นฮุงพญานาค เพราะเปิ้นมีความเจื้อว่าตี้ต้นฮุงเนี่ยไหลลงมาตังลุ่มเนี่ย เป๋นเพราะว่าพญานาคเอาลงมานะครับ ปาลงมาเพื่อที่จะไปวางไข่อี้นะ นะครับ อันนี้เป๋นเรื่องเล่า เป๋นตำนาน เป๋นความเจื้อเนาะ เพื่อที่จะไปวางไข่ตังลุ่มปู๊นนะครับ ตังลุ่มปู๊นจะมีสระ มีหนองน้ำของจาวบ้านนะครับ แล้วก็วางไข่เรียบร้อยก็ปิ๊กขึ้นมาอย่างเก่านะครับ เพราะว่าต้นฮุงเนี่ย อย่างตี้เล่าไปตะกี้นะครับ มีคนบอกว่ากำแรกอะไหลไปตังลุ่มปู๊นนะ แล้วก็ปิ๊กมาอยู่ตี้นี่อี้นะ อันนี้ก็เป๋นความเจื้อส่วนบุคคลนะครับ ปิ๊กไปแล้วครับทุกคน เอ้ย ต้องระมัดระวังหน่อยละ แล้วก็ปิ๊กไปโดยตี้เฮาบ่ได้อันน้ำศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าบ่ฮู้ว่าคือบ่อไหนอยู่ตี้ไหน บ่มีคนแนะนำเนาะ <laughs> แล้วก็บ่ฮู้ว่าอยู่ตรงไหน ก็ต้องปิ๊กไปละ ป้าของไอ้ติ๊กกับอี่แม่ก็คือบ่ได้ลงมานะครับ อยู่บนปู๊น <laughs> มาบ่ไหว มันจิงเกินนะครับ มันชันมากเลยนะทุกคน นี่ โอ้โห ปู๊นนะครับผม ขึ้นไปจะได้นะ เอาละนะครับ ปามาผ่อต้นไม้ฮุงไหลเป๋นตี้เรียบร้อยนะครับ ใผอยากจะตวยมาแอ่ว มาไหว้ มาสักการะ มาขอปอนนี่นะ ก็ตวยมาได้นะครับ ตี้นี่เนาะ อ่ะ วันนี้คลิปนี้ไปก่อนแล้วนะครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ครับ ขอบคุณครับ ขึ้นมานะครับ ก็มีจาวบ้านเปิ้นตี้มาแป๋งดอกวันพูกวันศีลเนาะ เปิ้นก็เอาน้ำมาสู่นะครับ เพราะอีทหันตี้อีทขนาดว่า แล้วก็ถามเปิ้นละว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มีตี้ไหน เปิ้นก็บอกว่า อ๋อ อยู่ใก้ๆ ต๋ามหมู่นั้น <laughs> เดี๋ยวขึ้นบ่ออกตรงไหน เปิ้นลงไปผมรอบไปละ <laughs> นี่ดอกอันนี้